สวัสดีครับ พบกันวันอังคารนะครับ วันที่ 7 วันนี้มกรานะครับหนึ่งตัวเน้นวันนี้ไปดูซิว่าผมจะคัดตัวไหนมาให้นะครับ ไปรับชมกันครับ ครับวันนี้นะครับเป็นศึกคาราบาวครับของอังกฤษนะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของนะครับนิวคาสเซิลนะครับนัดแรกนะครับ วันนี้นะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะช่วงนี้นะครับฟอร์มดีทั้งคู่นะครับอาร์เซนอล ก็เก็บชัยไว้ได้ทั้งคู่เลย 5 นัดหลังทั้ง สองทีมนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ดูดีทั้งคู่เลย แต่วันนี้นะครับเล่นในบ้านอาร์เซนอลก็อยากจะให้มองนะครับทุกคนแหละมองยังไงก็มองไปทางด้านของอาร์เซนอลและนะหน้าบ้านนะครับ ก็เกมแรกนะครับ ผมว่าอาร์เซนอลนะครับเบียดชนะได้นะครับนะก็ส่วนใหญ่จะเล่น5นัดหลังสุดทั้ง 2 ทีมก็ชนะด้วยกันมาทั้งคู่และ บอลคู่นี้นะครับเป็นบอลรอบรองที่ถูกคู่และ 1 ตัวเน้นนะฮะทางด้านอาร์เซนอลนะเล่นบ้านใครบ้านมันวันนี้ผมว่าอาร์เซนอลนะเกมแรกจะเก็บชัยไว้ได้ก่อนนะครับและมาดูเกมที่2จะสนุกแน่นอนและไปเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับก็สลับกันนะครับก็ดูแล้ว ใครจะนะฮะยิงได้เยอะกว่าแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็นะรูปเกมนะฮะวันนี้อาร์เซนอลดูดีกว่าเล่นในบ้านนะครับเล่นในถิ่นนะเอมิเรตสเตเดียมนะครับก็ดูแล้วยังไงวันนี้อยากจะให้มองไปทางด้านอาร์เซนอลนะครับหนึ่งตัวเน้นนะครับไม่พลาดแน่นอนนะเมื่อวานนี้ผมให้ฟอร์เรสนะครับเจ้าป่าไปนะครับสวยๆหรูๆและใครตามนะครับมานะและในครอบครัวอย่างที่ผมบอกนะครับหน้าโปรไฟล์ใต้คอมเมนต์ใครเข้ามาในครอบครัวนะบวกยิ่งกว่านั้นอีกนะครับบวกปังๆนะครับและกิจกรรมส่งของให้ถึงหน้าบ้านนะฮะฟรีๆเลยแล้วกันนะครับใครเปิดใจเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเลยครับหน้าโปรไฟล์ใต้คอมเมนต์นะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะอย่ารอช้านะครับนะมีจำนวนจำกัดนะครับและนะฮะจะรับเรื่อยๆนะรับเรื่อยๆนะยังไงก็เข้ามานะครับของขวัญของรางวัลมีจำนวนจำกัดนะครับนะและต้องการนะเพิ่มเติมกว่านั้นในไลฟ์สดครับ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับเจอกันในไลฟ์สดนะครับนะช่วงนี้ลาไปก่อน1ตัวเน้นนะครับวันนี้อาร์เซนอลไม่ผิดหวังครับสวัสดีครับ